มาออกแล้ว ขณะนี้มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำ มงคลเกรียงไกรที่สอง ศิลาชัยที่สามที่ป้ายสี่ มิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัว ขณะนี้มงคลเกรียงไกรผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ ศิลาชัยที่สอง มิสเตอร์คุงที่สาม ต่อไปเป็นขวัญใจนครชน ขณะนี้มงคลเกรียงไกรเป็นตัวนำ ศิลาชัยที่สองมิสเตอร์คุงที่สาม ขณะนี้มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำ ที่ป้ายเก้า มงคลเกรียงไกรเป็นตัวนำ ศิลาชัยที่สอง ขณะนี้ มงคลเกรียงไกรเป็นตัวนำศิลาชัยที่สอง มงคลชัยวงศ์ที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่แปดมงคลเกรียงไกรหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที แปดจุดหกเจ็ด วินาทีศิลาชัยหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สิบจุดห้าห้า วินาทีมงคลชัยวงศ์หมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที สิบจุดเก้าศูนย์ วินาที